สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวของดร.เสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้พูดถึงกรณีนายปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้าเขียนข้อความทางทวิตเตอร์แสดงความเห็นกรณีทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนกรณีการลี้ภัยของอดีตนายตำรวจที่ทำคดีค้ามนุษย์หลังจากนั้นทางด้านนายรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลนำข้อมูลมาอภิปรายระบุว่ามีความไม่ชอบมาพากลอย่างมาก พลเอกประยุทธ์กล่าวเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนั้นเคารพกฎหมาย นายปิยบุตรเนี่ยนะครับก็ระบุบอกว่าคนที่อ้างกฎหมายประจำสั่งให้คนอื่นเคารพกฎหมายแต่ลืมเอากระจกส่องหน้าตนเองดูว่าตนเองและพวกก่อรัฐประหารล้มรัฐบาลล้มรัฐธรรมนูญมีความผิดฐานกบฏตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 แต่นิรโทษกรรมการกระทำผิดของกฎหมายตนเองและพวกคนแบบนี้หรือจะอ้างกฎหมายเที่ยวสั่งสอนคนอื่นให้เคารพกฎหมาย ดร.เสกสกลก็บอกว่ากรณีดังกล่าวทางด้านพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้พูดชัดเจนแล้วว่าถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องการแต่งตั้งก็ให้ไปร้องทุกข์ตามช่องทางมาซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ให้เขาออกไปไม่ใช่หรือเจ้าตัวออกไปเองไม่ใช่หรือส่วนที่อ้างเกรงจะไม่ปลอดภัยนั้นนายกรัฐมนตรีก็ย้ำชัดว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้รัฐกฎหมายและเรื่องดังกล่าวทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ชี้แจงไปแล้วตนเองมองว่าการที่นายปิยบุตรได้นำเรื่องนี้มาโพสต์เพื่อกล่าวหาให้ร้ายนายกรัฐมนตรีนั้นจึงไม่ถูกต้องนักเพราะการดำเนินการต่างๆที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีดำเนินทุกเรื่องโดยยึดถือกฎหมายมาโดยตลอดไม่เคยทำอะไรที่ผิดกฎหมายส่วนกรณีที่นายปิยบุตรบอกว่าพลเอกประยุทธ์ทำการรัฐประหารนั้นต้องถามนายปิยบุตรว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ทำการรัฐประหารประเทศไทยจะเป็นอย่างไรนายปิยบุตรอย่าพูดแต่ปลายเหตุมันต้องพูดสาเหตุด้วยเพราะอะไรจึงต้องรัฐประหาร ถ้านายปิยบุตรไม่เข้าใจตนเองก็จะบอกให้ก็ได้ว่าวันนั้นเพราะการบริหารงานที่ไม่ได้สนใจประชาชนมีการฉ้อโกงมีการทุจริตคอร์รัปชันอย่างมโหฬารจนประชาชนทนไม่ได้ต้องออกมาขับไล่รัฐบาลในขณะนั้นนับล้านคนแต่ประชาชนก็ถูกลอบทำร้ายเสียชีวิตบาดเจ็บต่อเนื่องนายปิยบุตรไม่ทราบจริงหรือเพียงต้องการตีกินทางการเมืองโจมตีพลเอกประยุทธ์ก็เท่านั้น คนอย่างนายปิยบุตรต่างหากที่เป็นถึงนักกฎหมายแต่ไม่เคารพกฎหมายทำพรรคการเมืองก็ถูกยุบเพราะไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพกติกาที่ผ่านมาเคลื่อนไหวทางการเมืองก็เป็นแค่อีแอบคอยหลบๆซ่อนๆอยู่ชายกระโปรงเด็กเป็นนักเลงคีย์บอร์ดโพสต์โจมตีคนนั้นทีคนนี้ทีทำตัวเป็นเหมือนคนมีหลักการแต่ว่าท้ายที่สุดก็ไปยกคำคนโน้นคนนี้มาโพสต์ให้ดูดีสร้างวาทกรรมบิดเบือนจนได้รับฉายาว่าบูดบิดเบือนไปทั่วทั้งโลกออนไลน์นายปิยบุตรยังไม่รู้สึกตัวอีกหรือ อีกหนึ่งคนที่มีพฤติกรรมที่คนไทยชักจะ ทนไม่ไหวแล้วก็คือการขี่ม้าเลียบค่ายของนายปิยบุตรที่คอยทิ่มแทงแซะสถาบันอยู่ตลอดเวลาตนขอเตือนเลยว่าถ้านายปิยบุตรยังไม่หยุดการกระทำ ระวังนายปิยบุตรนั้นจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ส่วนถ้านายปิยบุตรใส่ใจสนใจว่าใครเคารพกฎหมายหรือไม่เคารพกฎหมายก็ฝากไปบอกเพื่อนรักอย่างนายธนาธรก่อนเลยว่า กรณีครอบครองที่ดินไม่ถูกต้องเห็นเรื่องนี้นายปิยบุตรทำไมไม่กล้าพูดถึงหรือเป็นเพราะเพื่อนทำจึงรู้สึกว่าไม่เป็นไรอย่างนั้นหรือนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ดร.เสกสกลนั้นตอบกลับไปยังนายปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับ เรื่องของการที่ออกมาโพสต์แซะไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ